เปิดคำพูดตงตง โดนเซอร์ไพรส์กลางงานวันเกิดร้องไห้หนักหลังได้ยินผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นวันพิเศษของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงหนุ่มดีกรีอย่างตงตงกฤษกรค่ะ ล่าสุดวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวได้จัดฉลองวันเกิดครบรอบ 28 ปีบริบูรณ์ พร้อมกับชวนแฟนคลับมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันอย่างอบอุ่น แถมยังมีเซอร์ไพรส์ตงตงถึงกับต้องเสียน้ำตาเมื่อคุณแม่โทรเข้ามาภายในงาน ตั้งใจอวยพรวันเกิดให้กับลูกชาย คุณแม่ได้อวยพรว่าวันนี้วันเกิดตงใช่ไหมอายุ 28 ปีแล้วนะ ขออวยพรให้ตงนั้นมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆนะลูก แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักด้วย ขอบคุณแฟนคลับแทนน้องด้วยนะเสียดายแม่ไม่ได้ไปด้วย ขอให้ตงสนุกกับงานให้เต็มที่นะลูก แม่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่ฝากดูแลแทนแม่ด้วย แม่รักและเป็นห่วงตงตลอด แม่ไม่กวนแล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนแค่นี้นะลูก แค่ได้ยินเสียงคุณแม่ของตงตงถึงกับซึ้งร้องไห้ไม่หยุดค่ะ ตงตงยังได้โพสต์ภาพบรรยากาศความประทับใจในงานครั้งนี้ โดยมีแคปชั่นว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างทั้งคนที่มาและไม่ได้มาในวันนี้ เป็นวันที่ผมนั้นลืมความทุกข์ทุกอย่าง ผมสนุกและมีความสุขมากๆ ได้หัวเราะร้องไห้และได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากทุกๆคน เป็นวันที่ผมนั้นมีความสุขมากๆ อย่างทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันเป็นกำลังใจให้ผมได้เดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า เส้นทางที่ผมเดินอยู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ผมนั้นมีความเชื่อว่า ถ้าเราทุกคนจับมือและเดินด้วยกันอย่างเข้มแข็งและมั่นคงต่อให้เส้นทางของผมจะเป็นยังไงก็ขอให้เรานั้นเดินไปด้วยกันค่ะ